สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกท่านนะมาเจอกันอีกแล้วนะคะ เราเห็นกิเลสคนอื่นในเชิงก้าวหน้าหรือเปล่านะคะ หลายคนหรือว่าน้องๆพี่ๆนะคะ เพื่อนๆนะที่เห็นแคปชั่นนี้หรือว่าเห็นการพาดหัวแบบนี้นะคะก็จะงงว่าเอ๊ะการเห็นกิเลสคนอื่นในเชิงก้าวหน้าเป็นยังไงนะคะแล้วทุกคนก็คงจะได้ยินเคยได้ยินเหมือนที่ป้าเบญจกายได้ยินบ่อยๆหรือว่าได้ยินกันอย่างเป็นที่ กว้างขวางว่านะอย่าส่งจิตออกนอกนะคะอย่าไปเพ่งโทษคนอื่นใช่ไหมคะที่พ่อแม่ครูอาจารย์ของเรามักจะพูดให้เราฟังว่าอย่าไปเพ่งโทษคนอื่นอย่าไปเห็นจิตออกอย่าไปส่งจิตออกนอกนะคะอย่าเห็นคนอื่นมากกว่าเห็นกายเห็นใจเราเองนะคะ เราได้ยินมาแบบนี้ตลอดเลยนะจนจำฝังใจนะเวลาเราส่งจิตออกนอกเราก็จะรู้สึกเหมือนกับเราทำผิดนะเพราะว่าคำสอนของพ่อแม่ครูอาจารย์ของเรานะมันก็ก้องอยู่ในหูอยู่ใช่ไหมคะแต่นะในทางปฏิบัติแล้วนะถ้าเรานะคะอยู่ในสถานที่นะคะที่มีอภิจิตกลุ่มใหญ่นะคะหรือว่ามีผู้คนนะคะที่อยู่ในสถานที่จำกัดนะคะแล้วก็ มีพ่อแม่ครูอาจารย์ของเราคอยอบรมนะบ่มจิตใจของเรานะคะ เราอาจจะนะทำได้นะทำได้ก็คือ เพราะว่าเราอยู่ในสถานที่จำกัดบริบทนะคะของ ปัจจัยภายนอกก็ไม่มีนะเราอาจจะทำได้นะอย่างที่ท่านสอนเรานะแต่พอเรากลับจากตรงนั้นออกมาแล้วนะคะการที่เราจะไม่ส่งจิตออกนอกเนี่ย แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยนะเพราะว่าการทำงานนะการทำงานของเราเพราะว่าเรายังเป็นคนธรรมดาอยู่ใช่ไหมคะที่ยังต้องกินต้องใช้นะคะแล้วก็นะคะการที่พ่อแม่ครูอาจารย์บอกเราว่าอย่าส่งจิตออกนอกเนี่ยเราจะประยุกต์แบบไหนนะคะถ้าเกิดว่ามันจำเป็นจะต้องส่งจริงๆเพราะว่าการไปทำงานการไปเจอผู้คนนะการไปเจอลูกค้านะหรือว่าการไปเจอผู้คนมากหน้าหลายตานะก็พอตาเราเห็นนะคะกระบวนการทางความคิดก็ประมวลผลอยู่แล้วนะไม่ส่งก็เหมือนส่งนะคะเพราะว่าเราไปเจอสภาพแวดล้อมปัจจัยภายนอกใหม่นะคะ เราจะทำยังไงนะถ้าเกิดว่าเรานะคะเห็นความผิดพลาดนะคะของบุคคลที่3นะคะ การผิดพลาดในที่นี้ก็คือโลภโกรธหลงนะคะบุคคลที่3เผลอทำผิดพลาดนะหรือว่า ทำผิดนะคะทำผิดใน บางอย่างตัวอย่างบางอย่างเนี่ย ที่บุคคลที่3ทำผิดเนี่ย จากการที่ขาดสติก็ดีนะคะ อยู่ในโลภโกรธหลงเอาเป็นว่า หลักๆก็คือขาดสตินะแล้วก็ทำอะไรออกไปโดยที่ไม่ได้ยั้งคิดนะคะทำให้ ผลตามมาก็มีผลเสียอย่างใหญ่หลวงนะการที่เราเห็นลักษณะแบบนี้นะคะป้าเบญจกายก็มีประสบการณ์ตรงนี้นะคะพอเห็นปุ๊บนะคะก็หยุด แล้วก็มีสติทันทีเลยนะคะก็คือไม่ปรุงต่อไม่ปรุงต่อก็คือว่าไม่ เปรียบเทียบตัวเองกับเขานะคะไม่เปรียบเทียบนะแล้วก็เพราะว่าเคสบางอย่างหรือว่า ข้อผิดพลาดบางอย่างของบุคคลที่3เนี่ยเรายังไม่เคยเจอเคสนี้นะคะเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะอย่างโลภเนี่ยเราไม่รู้นะคะว่า เงินก้อนใหญ่นะคะหรือว่าเป็นทรัพย์สินอะไรก็ตามที่แบบว่า เกิดจาก ความอยากได้นะเราก็ไม่เคยที่จะได้รับแบบนั้นถ้าเกิดว่าเราเจอสถานการณ์แบบนั้นนะเราก็อาจจะเป็นเหมือนเขาก็ได้นะอันนี้เป็นการเห็นที่เห็นเชิง ก้าวหน้านะหัวก้าวหน้านะไม่ใช่ถดถอยถดถอยนี่คือ เพ่งโทษเปรียบเทียบนะคะแล้วก็เอากรรมของเขาขยายนะคะขยายออกสู่สาธารณะนะคะนอกจากนินทา หรือว่าเอาไปกล่าวลับหลังกับบุคคลที่2 3 4ต่อไปนะซ้ำร้ายกว่านั้นบางคนก็เผลอบางทีเผลอนะเอาไปขยายกรรมของเขาให้กว้างขวางขึ้นนะบางทีเราก็ติดกรรมของเขาไปด้วยนะติดกระแสพลังงานลบไปด้วย ทำป้าเบญจกายจะใช้วิธีเห็นแล้วก็หยุดปรุงนะคะหยุดปรุงหยุดเปรียบเทียบนะแล้วก็เอาน้อมมาสู่จิตสู่ใจของเราว่าถ้าเราเจอเคสนี้แบบนี้นะป้าเบญจกายจะไม่ทำแบบนี้เพราะว่าเราเห็นแล้วพอทำแบบนี้แล้วเป็นยังไงนะสายตาผู้คนรอบข้างเพื่อนนะหรือว่าสังคมกระแสสังคมจะตีกลับแบบไหนนะเรา แบบนี้ป้าเบญจกายเรียกว่านะ เรียกว่าการเห็น ในเชิงก้าวหน้านะไม่ใช่เห็นในเชิงถดถอยเพราะว่าเราเห็นปุ๊บนะคะเราก็ พยายามทำจิตของเราให้เป็นกลางนะไม่ปรุงต่อไม่ ให้พลังงานลบมันขยายออกไปอีกนะคะอันนี้ป้าเบญจกายถือว่าเป็นการเห็นแบบ เชิงก้าวหน้านะคะการเห็นแบบนี้นะคะไม่ทราบว่าทุกคนนะจะ พอจะเข้าใจไหมเพราะว่าป้าเบญจกายไม่อยากยกตัวอย่างเยอะนะคะเพราะว่าการยกตัวอย่างเยอะมันเหมือนกับการเราเอาบุคคลที่3มานินทาว่ากล่าวนะป้าเบญจกายก็ไม่อยากไปแตะกรรมใครทั้งนั้นนะคะสำหรับคลิปนี้สำหรับฉากหลังนะคะก็เป็นการส่งงานนะคะที่ วัดทุ่งนะคะ วัดทุ่งโพธารามนะคะสถาบันพลังจิตตานุภาพ ลำดับที่162นะคะจังหวัดอำเภอสร้างคมจังหวัดอุดรธานีนะป้าเบญจกายไปส่งงานมานะคะแล้วก็การมาประชาสัมพันธ์งานเฉยๆบางทีมันอาจจะน่าเบื่อนะเพราะว่าป้าเบญจกายไปส่งงานบ่อยนะก็อยากจะมีนะประสบการณ์นะที่ตัวเองผ่านมาได้นะคะแล้วก็นำประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังนะให้ทุกท่านได้รับชมแล้วก็รับฟังนะคะด้วยกันนะสำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะขอบพระคุณนะ ที่ฟังจนจบเดี๋ยวคลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่นะคะขอบพระคุณค่ะบ๊ายบายค่ะ